เอาละครับผมเรายังมีงานวางท่อเหลืออยู่นะครับคุณผู้ชมครับก็ยังไม่เสร็จนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาวางจะมาขุด นะครับขุดแล้วก็เดี๋ยววางนะครับวันนี้อยู่กับซานี่นะครับ เดี๋ยวขับซานี่เดี๋ยวขับ JCB นะครับงานนี้ก็ลึก2ลึก3 เมตรนะครับ ก็ลึกเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ลึกตั้ง3 เมตรอ่ะ ใช้เวลาขุดก็ค่อนข้างนานนะครับ ถ้าเป็น500ก็จะเร็วหน่อยเร็วเสร็จเร็วหน่อย นะครับแต่อันนี้เป็น305ก็จะช้าหน่อยนะครับ ปึ๊บนี่ มันขึ้นสุดลงสุดไง ก็เลยช้านะครับ ทำไมมันดันไม่ไปวะเนี่ย ปึ๊บตอนนี้ก็7 โมงนะครับผมมาทำงานแล้วนะครับ ทำงานดัน ขุดร่องนะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ มันต้องทำให้แบบมันเป็น slope มานะไม่งั้นมันจะมองไม่เห็นไง จัดไปครับจัดไป ปึ๊บโอ้โห ซานี่ลงได้ลึกจริงนะครับ ลงได้ลึกกว่านี้นะครับผู้ชม กองโคตรใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวพาไปวางท่อข้างบน เดี๋ยวผมพาขึ้นไปวางท่อข้างบนนะเล่นอะไรพี่เลนนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวผมพาไปคอยดูนี่ครับ ปึ๊บเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ85 86% แล้วเนี่ย โอ้โหล้วงได้ไกลมากนะครับ อย่าเดินผิดนะครับอย่าเดินผิด ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปวางท่อข้างบนซะเลยเนี่ย <laughs> สูงๆใช่ไหม วางแบบสูงๆเลยใช่ไหม ไม่น่าได้มั้ง ชืบจุ๊บนี่ เฮ้ยพี่ไอ เขาเรียกว่าพี่หนวดนี่พี่แบบ ถ้านั่งขับรถขุดดิพี่บอกไม่เหนื่อยไม่เมื่อยเลยเนาะ นั่งชิวเลยเนาะโอ้โห แล้วนั่งท่าแบบเหยียบแบบเหยียบ control อยู่ตลอดอะ โอ้โหแม่งลงช้าชิบหายเลย ลงช้ามากนะครับ 98% แล้วนี่มาจะเสร็จแล้วนี่มา วางท่อนะวางท่อโอ้ยเสร็จโอ้โห มันเร็วจังวะ ลงไปข้างล่างได้ปะเนี่ยอยากลงไปวะ อยากลงไปข้างล่างวะ ลงไปจะขึ้นได้เปล่าวะ คนดูว่าลงไปจะขึ้นได้ไหม ผมอยากลงไปเดินข้างล่างอะ ไม่น่าจะขึ้นได้มั้งดูจากทรงแล้วนะ มันไม่มีใครก็ทำกันนะ ถ้าลงไปอะ เดี๋ยวลอง ทำกว้างๆเอา นี่ไงทำกว้างๆแล้วก็ค่อยๆลงไป เดี๋ยวก่อนอื่นเราซื้อท่อก่อนแล้วกันนะครับ ท่อมาส่งก่อนนะครับอันนี้เราจ็อบ3เนาะ ท่อนี้โอเค จ็อบที่3เอามาส่งหน่อย ชูแวบ เดี๋ยวไปเอาท่อมาก่อนแล้วกันนะครับ นู่นท่อ เอาท่อมาส่งก่อนแล้วกันนะครับผม ปึ๊บ ท่อมาส่งแล้วยังไงต่อ อ๋อไปปลดล็อกอีกโอ้โหพระเจ้า เอ้า ผมจะลงไปได้ไหมคุณดู <laughs> ผมว่าผมลงไปได้มันขึ้นไม่ได้มันติดไอ้นี่ แล้วท่ออยู่ไหนอะ ฮะท่ออยู่ตรงนี้ โอ้โหพระเจ้าเอ้ย โอ้ เฮ้ยมันต้องได้ดิมันต้องได้มันต้องได้มันจะไม่ได้ได้ไงโอ้โหมึงขุดท่อแค่นี้แต่ทำแบบโอ้ยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินลูกพี่เอ้ยมาเดี๋ยวผมลงไปให้ดูมา มันจะยากอะไรปะโถเอ้ย มันลงมันขึ้นได้อยู่แล้วแหละมา ยังไงก็ขึ้นได้นี่ขึ้นช่องนี้ไง นี่ไง มันจะขึ้นไม่ได้อะเนาะ เราก็ต้องค่อยๆทำลงไปดีเนาะคุณผู้ชมเนาะ ค่อยๆทำลงไปเนี่ย จะไปยากตรงไหน นี่ไง ไม่ได้ยากเลย ไม่ได้ยากเลยเนี่ย นี่ ไม่ได้ยากเลยมันไม่ได้ยากเลย ไม่ได้ยากเลย เอา ลงแล้ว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  ปึ๊บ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  โอ้แม่งไหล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 เดี๋ยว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 ขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอ้แล้วจะจมทำไมเนี่ย ขึ้นก่อนขึ้นก่อนเอาชิบหายแล้วติดเอา มันไม่ได้ชันอะไรขนาดนั้นเลยนะ ไหลมันไหลดิ เอาโอ้โห วางท่อแค่นี้ นะครับผมมันไม่ลำบากหรอกนะ นิดเดียวเองนะ แต่เราเอาตรงนี้เราค่อยขุดออกนะตรงกลางเนี่ย โอ้ยท่อใจเย็นใจเย็น โอ้โหแม่งกระเด็นไปไหนอีกเนี่ย เอ็นดิ โอ้แดดแม่งไม่โดนเลยวะ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นใจเย็นเราต้องมีความลงทุนนะผู้ชม เอาตรงนี้ออกไปเลย ท่อแค่นี้แม่งจะให้ขุดอะไรโอ้โหตั้งใหญ่ ผมงงมากเลย ขุดเล็กๆก็พอแล้ว ขุดแล้วก็ถมเนี่ยอะไรของมันวะเนี่ยโอ้โห ขุดแบบโคตรกว้างเลยนะประเด็นอะ นี่ นี่มันก็ไม่ค่อยลึกนะครับผม มันขึ้นอยู่กับเราว่าจะทำยังไงเลยครับผม ตามใจเราได้เลยครับ control อยู่กับมือเรานะครับ ทำได้เลยครับผม เกมก็ทำมาให้เล่นแล้วนะครับทำไปเถอะนะครับผม เกมก็ทำมาให้เล่นแล้วคุณผู้ชม ทำไปเลย เดี๋ยวเอาท่อขึ้นก่อนได้ไหม ทำที่ยืนไปก่อนได้ไหม แตกหมดอะหักหมดอะ เรียบร้อยขึ้นไม่ได้ ดินยุบขึ้นไม่ได้ โอ้ยนี่แม่งก็ติดโอ้ยนี่มันทะลุนะผม โอ้ยเหนื่อยจริงโอเคครับผมเอาไว้เพียงเท่านี้นะผมสวัสดีครับโอ้โหลำบากครับผมมาแต่ก็ได้สบายนะแค่นี้ชิวๆ